ทางกระทรวงก็เคยตอบคําถามไหมคะว่าทําไมเราถึงไม่เลือกที่จะเอามาใช้ในประเทศคําตอบที่หนึ่งน้ำมันเราไม่ดีต้องส่งออกนะ,ะผมก็บอกท่านครับมันส่งไปอเมริกาดังนั้นน้ำมันไม่ดีไปอเมริกาไม่ได้หรอกในอเมริกาเนี่ยมาตรฐานสิ่งแวดล้อมเขาสูงมากผมว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอเมริกานำเข้าเป็นอันดับเรื่งองแล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปี น้ำมันนี้ดีเกินไปผม่แน่ๆดีดีไม่พอหรือดีเกินไปครัะดีเกินไปครับข้อหนึ่งกับข้อสองไม่สามัคคีกันนะครับผมก็บอกว่าดีเกินไปแล้วคนไทยไม่ได้ใช่หรือครับคำตอบที่สามติดตามมาว่าน้ำมันเมืองไทยไม่เหมาะสมกับโรงกั่นไทยทำไมเราไม่ทำโรงกั่นให้มันเหมาะสมกับน้ำมันเราอินโดนีเซียเนี่ยเขาเขีกฎหมายเขาไม่ได้สนใจนะโรงกั่นเขากั่นได้หรือเปล่า เขาสนใจว่าน้ํามันที่เขามีเขาต้องใช้เองก่อนเขาจะไม่ต้องนําเข้าเยอะถูกไหมแต่ของเราเนี่ยกฎหมายของเราว่าไงครับน้ำมันที่ขุดได้ในประเทศไทยก็ส่งออกได้เลยพอไม่พอไม่เกี่ยวนโดซีเซียสภาพคล้ายไทยก็คือมีแต่ไม่พอแต่ของเราไม่พอแล้วยังส่งออกเนี่ยมันแปลว่าอะไรแต่วันนี้นโยบายพลังงานถูกเขียนโดยเอกชนเพราะเอกชนบอกกลัน่นไม่ได้ฉันจะไม่กลัน่นแต่อย่าลืมว่าจีนกลั่นน้ำมันเรา สิงคโปร์กันน้ำมันเราเกาหลีใต้กันน้ำมันเราอมเมริกากันน้ำมันเราเพราะน้ำมันดิบเราส่งไปประเทศทพวกนี้แล้วทําไมเขาไม่มีปัญหานโยบายพลังงานของชาติต้องเขียนบนผลประโยชน์สูงสุดของประชาชนนั่นคือหน้าที่ของรัฐที่ดีเขาไม่มีเหตุผลอื่นๆประกอบเลยครับว่าทําไมลงกลั่นไทยจึงกลั่นไม่ได้เขาบอกว่ามีสารปร,รอดเยอะจริงไหมจริงอ้าวแต่สารปรอดมันมีอยู่ทั้งโลกครับ ทีนน่อิโนโดนีเซียก็มีเยอะมากอันนี้ผมได้พบข้อมูลของ s t ต็ปออยสเต็ออก็บอกว่าการพบประหลอดมีอยู่ด้วยกันทั้งโลกแหละจะมากแจะน้อยแตกต่างกันที่ที่มีมากมีในอิโนโดนีเซียมากเยอรมันเท็กซัสหลายๆประเทศใกล้ๆเราเนี่ยมีกันหมดก็ต้องบอกว่าน้ํามันเขาเป็นคุณภาพเดียวกับเราอิอโนโดนีเซียกันได้แต่ไทยกันไม่ได้แปลว่าอะไรครับถามคุณตอนกรงกันนี่แพงไหม ต่การแก้ไขก็คือติดตัวกําจัดตลอดก็จบมีวิธีแก้ได้ก็ทั้งโลกมันมีปลอดนะครับแต่มันมีนากน้อยแตกต่างกันไงเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการกําจัดตลอดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ท่านจะทําหรือไม่ทําต่างหากดิฉันเคยอ่านข้อมูลนะคะเขาบอกว่ามันไม่ใช่คุณภาพน้ํามันที่เราใช้กันโดยณขนาดนี้ทางกระทรวงเขาบอกว่าเราใช้มาตรฐานยูโรยูโรโฟนี่นะยูโรโฟนี่คือน้ํามันหน้าปั๊มแหละ เรากาลังพูดส่วนของน้ํามนันก่อนค่ะแต่อยากให้คิดตามเรื่องนี้นิดหนึ่งว่าการที่เรามีไม่พอแล้วส่งออกไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตามการส่งออกได้ค่าหัวคิวไหมครับต้องได้ถูกไหมเพราะ้าาก็ต้องได้ไดและการนําเข้ามาทดแทนที่ส่งออกไปล่ะได้หัวคิวไหมครับคือมีคนได้ประโยชน์จากการเช่นนี้ค่ะ,คะเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องกลั่นได้ไม่ได้เป็นเรื่องนโยบายของรัฐแต่วันนี้เรากาลังให้เอกชนมากําหนดนโยบายนะครับคือเหมือนกับว่าขุดในประเทศไทย สัมทานก็ราคาถูกคนไทยก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วจะทำอะไครับนะครับแล้วก็ที่ปรดีมีดําริว่าจะบังคับให้โรงกันในการน้ำมันในประเทศให้ได้ทั้งหมดอ้าวจริงๆมันก็ทําได้นี่นะครับเพราะฉะนั้นถามว,ว่าจะทาหรือไม่ทําต่างหากนั่นคือประเด็นก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเมื่อมันมีข้อมูลมายันมากขึ้นเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นว่านโยบายพลังงานของเราคงไม่ได้เขียนโดยเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะน่าเป็นห่วงนะน่าจะเป็นประโยชน์ของธุรกิจพลังงานมากกว่า Thank <laughs> <laughs> you No.